รองทรงกลางนะครับขอบทรงด้านข้างอยู่ที่หางคิ้วนะ
ครับ
นะครับกรอบทรงนะ
อ๋อเร็วกว่านู้นอีก
ด้านหลังครึ่งใบหู
ครับอันนี้เราจัด
การตัด
ไว้
อาจารย์ใช้หวีเล็กนะครับในการขึ้นทรง
แต่น้องอยู่นะ
ตัดเหมือนรองทรงสูงทุกอย่างแต่
สี
รองทรงสูงใช้หวี
ใหญ่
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 รองทรงกลางใช้หวี
เล็ก
เล็กครับวางเหมือนกันหมดเลยนะ
ครับ
นี่จะไม่อธิบายนะครับจะตัดแล้วก็ให้ดูไปด้วยดูนะ ดูการทำงานนะครับของหวีเล็ก นับหนึ่ง เห็นไหมเอ่ยหนึ่งแล้วนะ ไปละโอ้แหว่งแล้วนะ หนึ่งแล้วนะสองเอียงออกสามยกโค้งขึ้นครับ เห็นไหมกรอบนี้แล้ว
ครับ
หลังจากนั้นเก็บรายละเอียดด้านล่างครับ แต่งนิดนึง แต่งตีนผมด้านล่างนะ ผมจะเดินรอบเดียวจบเลยนะ เห็นไหมครับไล่เนี่ย กรอบทรงอยู่ไหนตั้มเห็นยัง
นะครับ
ตรงไหนครับ
ตรงนี้
นี่เนาะถูกต้องครับ เสร็จแล้วตำแหน่งที่สองครับ หนึ่ง สองเชื่อมหวีเห็นไหมทีละนิดสามยกลอยขึ้น เห็นไหมครับมองเห็นนะ
ที่ยกลอยนี่เพื่อที่ว่าจะ
เพื่อไม่ให้ผมเป็นขอบครับ
ลบ จะลบขอบใช่ไหม
ใช่แล้วนี่ขอบอย่างเงี้ยเห็นไหมนี่ที่เป็นขอบขอบลอยขึ้นเงี้ยเห็นไหมครับไล่ นะ ยกลมลงมาเลย
อืม หนึ่งสองสามยกยกลอย
ใช่ เห็นกรอบทรงแล้วใช่ไหมกรอบที่นี้นะ
ครับ
ครับ
นะครับ
ตำแหน่งนี้ไว้อย่างนี้ ตำแหน่งที่สามครับ ดูนะ งัดออก หนึ่ง สองยกนิดเดียว สามโค้งขึ้นครับ
อืม
เห็นไหม ขอบมันจะเชื่อมกันก่อนแล้วเราค่อยเก็บรายละเอียดด้านล่าง
อืมตรงนี้เข้ามากสวยมาก
เห็นไหมครับมันจะไล่ลง
ตอนนี้ดูหน้าใสขึ้น
ใช่ครับ
หน้าเด็ก
เพราะว่าอาจารย์เปิดข้างหลังออกหมดเลยทางขาว
ขาวเชียว โด่งเลย เออ แล้วถ้าดัดมันด้วยเราเรื่องมัดเลย
<laughs> ตามแล้วนะ ตามแล้วตามแล้วอ่าตามมาสี
ลืมไปครับพี่ต่อเรามาด้วยกั่นพี่
อ่าตำแหน่งที่สี่ครับทีนี้ ครึ่งใบหูเนาะ สี่ห้าองศาครับ
ครับแป๊บนึงครับอาจารย์
เดี๋ยวนะ
ครึ่งนี่คือ
ครึ่งใบหู
วัด วัดจากตรงศูนย์กลางเลยได้ไหม
ใช่ครับใช่ใช่ประมาณนี้
แล้วถ้าสมมติวัดจากตรงนี้ก็คือสู่ศูนย์กลางได้ไหมอาจารย์ถ้าสมมติผมกะครึ่งใบหูหลังไม่ถูกผมมาวัดจากติ่ง
ตรงไหนเอ่ย ได้ได้ครับแต่อย่าให้เลยอย่าให้เลยครึ่งใบหูครับงัดออกเห็นไหมสี่ห้าองศา
ติ่งที่มันยื่นออกมา
ตั้งกรอบตรงกลางให้ได้ครับ กรอบทรง ถ้าวางหวีสี่ห้าทั้งรองทรงสูงรองทรงกลางรองทรงต่ำหรือไอ้รองทรงกลางรองทรงสูงเนี่ยผมลูกค้าจะมีความตุยด้านหลัง
ครับ
มันจะเป็นตุยขึ้นมานะครับแต่เราจะตั้งหวีอย่างนี้นะ
ครับ
อย่างนี้ได้ไหมอาจารย์ ที่ร้านเขาทำ
ได้
ได้ถ้าชำนาญแล้วครับแต่อันนี้คือป้องกันไปในตัวไงเห็นไหม
มันพลาดมันพลาด
ใช่ครับ ละ
ขนาดอาจารย์ยังพลาดได้เลย
เสร็จแล้วตรงนี้ ไล่ไปนู่นครับไปเชื่อมนู่นเลยสี่ห้าเหมือนเดิมครับเหมือนไหม ไล่ไปเรื่อยๆทีละครึ่งหวีนะเหมือนหวีใหญ่นะครับค่อยๆไล่ค่อยๆไล่ เห็นกรอบทรงฝั่งโน้นยังตรงนี้ใช่ไหม
ครับ
ก็จะมาชนกันพอดีครับดูนะไล่ไปอย่างนี้สี่สิบห้าองศานะครับหวีเล็กผม ไล่ไปทีละนิดทีละนิดมาชนตรงนี้เห็นไหมจุดเชื่อมตรงนี้มันก็จะเชื่อม ยกขึ้นมา นิดเดียว เชื่อม เมื่อได้กรอบทรงเสร็จแล้ว เราก็จะเก็บรายละเอียดด้านล่างให้มีความลักษณะนวลกลืนขาวนวลกลืน นะ งัดออก
ปล่อยได้บ่ครับอาจารย์
หืม
ปล่อยได้บ่
ตรงไหนเอ่ย ด้านล่างวะ
ครับ
เนี่ยเราก็เก็บเนียนนี่นะครับค่อยๆไล่
เก็บเรื่องอย่างเดียวมันบ่
ใช่ครับให้มีลักษณะนวลกลืน
บ่ต้องกันมันบ่ มันเอาไปลองทำตัด
บอกครับ
ของครับ โอ้น่าน่าจะตัด
ตัด
แล้วก็เราก็
ไม่เคยตัดเลย
อ้าวเราเราชอบเลี้ยงของเล่น โอ้
ลง
หืม
พนักงานสัตว์
อะไร
ครับ
วางนะครับวางเลย
อ่าโอเค ขั้นตอนต่อมา
พี่ตั้มพี่ตั้มร้านเก็บ
ตำแหน่งที่สี่ใช่ไหมตำแหน่งที่ห้าครับทีนี้มาดูตำแหน่งที่ห้าดูนะ ตัดไป กดตรงนี้นึงเออ
ใครตัด
บิด เชื่อมเห็นไหมครับค่อยๆไล่มาเชื่อมจุดนู้นดูนะเนี่ย
อ๋อผมว่าทำไมพี่ตั้มเดินขากระเพก
ค่อยๆไล่
อ๋อ พาเขาไปล้มมานี่ คิดเหลืองเหรอ
เห็นไหมครับเชื่อมกันพอดีเป๊ะ
อืม
แล้วเก็บรายละเอียดสร้างกรอบให้สวยก่อน ตีนผมด้านล่างจะง่ายขึ้น เห็นไหมครับ
ใช่มันเข้ามากเลยพี่
จะทุยพอดีเลยเห็นไหมครับด้านหลังสวยไหม
ไม่สวยครับ
อ่า
อืม
ต่อไปพี่ต้อมตัดต่อเลยเอ้ยพี่ตั้ม
ง่ายเลย
ห้าครับห้า ไล่ขึ้นมา
อาจารย์ตัดคงง่ายหมดทุกอย่าง
หิวครับ
เอา
ตอนตัดแล้วมันกึกกักกึกกัก
คือ
ทำไมมันกระตุกไปหมดเหมือนแผ่นซีดีเป็นรอย
มันยังเมื่อก่อนถามว่าผมเป็นอย่างนั้นไหมล่ะผมก็เป็น จริงไม่ได้เก่งเลยนะ
ผมยังกลัวอยู่เลยครับอาจารย์
อาจารย์ไม่ได้ออกมาจาก
ไอ้เคยตัด
คล้องแม่นี่ปอตะเลียนคล้องคอมาเลยนะต่
แอบ
หลาย
ำ <laughs> ก็มาฝึกเหมือนทุกคนนี่แหละฝึกเหมือนกันนี่
ไม่มันไม่เหมือนกันพี่คนที่มาให้เราตัดเราคนรู้จักไง
อืม
เขาไม่ว่าอะไรมาก
ใช่ไง
เห็นฐานหรือยังครับเห็นฐานจุดที่หกหรือยัง
นี่ครับ
ความสูงอยู่ไหนเอ่ยเห็นใช่ไหม
นี่ครับ
จุดที่เจ็ดถึงเนี้ยถึงเนี้ยปลายหวีใช่ไหมครับ
ปลายหวีชิด
ชิดโคนหวีเล็งไปหาจุดที่หก
อ่า
ดูนะเล็งยังไงไงเนี่ยเล็งยังไง เดินไปเลี่ยนมุมนี้ดูนะ
วัดจากฐานคิ้วเหมือนเดิมนะครับ
นี่ครับมุมนี้ครับใช่ครับเนี่ยไล่ไปเหมือนเดิมมันจะพอดีกันเป๊ะเลยเนี่ยเห็นไหมนี่กรอบได้เลย
ครับผม
เห็นยัง
เห็นรอยขอบ
เนี่ยครับมันก็จะหมุนไปเรื่อยๆทีละนิด ทีละนิดทีละนิดแล้วไปเชื่อมกับตำแหน่งที่
หก
หกครับ
แล้วก็เชื่อม
เห็นไหม เป๊ะเลยไหม ไม่ค่อยเก็บรายละเอียดครับ ไล่ไป
ครับผม
โอเคเป๊ะ
อ๋อไม่เดี๋ยวผมจะโอนให้
หลังจากนั้นขั้นตอนต่อไป นะครับดูด้านหน้าเห็นไหมให้ลูกค้าหันไป สองข้างกรอบเข้ากันไหม
ว่า
เป๊ะไหม
ครับ
เกิดจากการเชื่อมหวีไงครับ
บอกว่า
ขั้นตอนต่อไปเราก็ใช้ตัวเล็กกันขอบ กันขอบเสร็จแล้วก็ เก็บนวลด้วย ศูนย์จุดห้า ขั้นตอนสุดท้ายเพื่อให้มีความนวลเพิ่มขึ้น นะครับขั้นตอนต่อไปนะเก็บเสร็จปุ๊บแล้วเราก็ปล่อยผมด้านบนลงมา เก็บให้เข้าทรงซอยประมาณนี้เนาะโอเคไป เดี๋ยวให้ดูต่อ
เสร็จเรียบร้อย
คิดเลย